เรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าลือท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของคนไทยเราอยู่บ้าน work from home แล้วเคลื่อนไหวน้อยได้มีการส่งสัญญาณปวดเมื่อยร่างกายปวดข้อปวดหลังเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์ธนินนิตย์ ลีรพันธ์นะครับศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์กระดูกและข้อผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในช่วงเล่าลือนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบเสื้อยืดที่ระลึกจากทางรายการจำนวน2รางวัลท่านผู้ฟังก็สามารถร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะครับโดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษ สำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ นี่เป็นข้อมูลเอามาถึงช่วงกิจกรรมครับท่านผู้ฟังครับเอาข้อมูลกันก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ถือบัตรเครดิตนะครับและก็สินเชื่อบัตรเงินสดให้ชำระขั้นต่ำ5%และ3%สำหรับลูกค้าที่ไม่มีหนี้ค้างชำระเกิน90วันสามารถเข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่31ธันวาคม2563นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง ธนาคารออมสินครับ ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ถือบัตรเครดิตและสินเชื่อบัตรเงินสดให้ชำระเงินขั้นต่ำได้5%และ3%สำหรับลูกค้าที่ไม่มีหนี้ค้างชำระเกิน90วันร่วมโครงการได้จนถึงวันที่31ธันวาคม2563นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ มาถึงคำถามนะครับคำถามเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ถือบัตรเครดิตและบัตรสินเชื่อบัตรเงินสดด้วยการให้ชำระขั้นต่ำได้5%และ3%โครงการนี้สามารถเข้าร่วมได้จนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินช่วยลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจะดำเนินการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยให้อัตโนมัติเป็นเวลานาน3เดือนให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายที่มีสถานะชำระปกติจนถึงที่มีหนี้ค้างชำระไม่เกิน3เดือนณวันที่31ธันวาคม2563นี้นะครับสำหรับลูกค้าสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเคหะที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน3ล้านบาทและสินเชื่อ SMEs ที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน20ล้านบาทจะมีผลตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่30มิถุนายน 2563 นะครับสำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดธนาคารออมสินจะช่วย ลดอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำในปี 2563 จนถึงปี 2564 จากเดิม10%เหลือ5%ของยอดเงินที่เรียกเก็บด้วยนะครับ Exim Bank ครับเปิดคลินิกให้คำปรึกษาแก่ผู้ส่งออกทางโทรศัพท์เพื่อให้คำปรึกษาและข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับด้วยการจัดแพ็กเกจและมาตรการช่วยเหลือทางการเงินที่เหมาะสมกับธุรกิจของผู้ติดต่อเข้ามาโดยเฉพาะ SMEs รวมทั้งให้คำปรึกษาด้านการเงินทางโทรศัพท์และจัดโครงการฝึกอบรมออนไลน์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและขยายเครือข่ายธุรกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับโทร 02-617-2111 นะครับ 02-617-2111 ต่อ 3510 ถึง 2 ต่อ 3510 ถึง 2 นะครับ ธนาคารออมสินครับแจ้งปรับเปลี่ยนเวลาเปิดให้บริการสาขาเป็นกรณีพิเศษนะครับในช่วงที่ไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาด เฉพาะสาขาที่เปิดให้บริการ 5 วันเป็นเวลาเดียวกันทั้งหมดก็คือเริ่มเปิดให้บริการ 9 นาฬิกาและไปสิ้นสุดการให้บริการในเวลา 15 นาฬิกานะครับจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้อย่างไรก็ตามลูกค้ายังสามารถใช้บริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าระบบออนไลน์ต่างๆของธนาคารได้อยู่นะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันข่าวของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้เพิ่มช่องทางการเติมเงินในบัตรโดยสารรถไฟฟ้า MRT ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือหรือว่า MRT Mobile Top Up ให้กับผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT สามารถเติมเงินได้อย่างสะดวกรวดเร็วในทุกที่ทุกเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการตอบสนองวิถีชีวิตและการใช้จ่ายแบบสังคมไร้เงินสดในปัจจุบันนะครับนอกจากนี้ครับยังช่วยลดการสัมผัสกับเงินสดเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกด้วยโดยผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT สามารถเริ่มใช้งานแอปพลิเคชันดังกล่าวได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ เอาละครับมาถึงช่วงเล่าลือครับเรื่องของการทำงาน work from home และเกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดข้อปวดหลังจะทำอย่างไรไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตลีรพันธ์นะครับศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์กระดูกและข้อในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาการที่ว่านี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณหมอ
คือบางทีไอ้ work from home เนี่ยมันมีสองประเภทนะครับคือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยบางทีเรานั่งทำงานเนี่ยนั่งเพลินทำงานเพลินแล้วก็นั่งนานเกินไปนะครับ
ครับ
แล้วก็พอนั่งนานเกินไปหรือว่านั่งไม่ถูกวิธีเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยหลังปวดเมื่อยคอเนี่ยได้นะครับ จากการทำงานนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็อันที่สองเนี่ยดีไอ้
ครับ
work at home นะไม่ใช่ work from home work at home เนี่ยไป ทำงาน
Work at home
work at home นี่คือไปทำสวนทำงานบ้านซักว่าอะไรเยอะเนี่ยก็อาจจะไปยกของหนักแล้วทำให้มีอาการปวดหลังได้นะ
อ๋อ ครับ ครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างครับคุณหมอ
คือส่วนใหญ่เนี่ยบางทีถ้าเกิดทำงานอยู่ที่บ้านนานๆเนี่ยบางทีมันมีเรื่องของความเครียดเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยคือลักษณะของการทำงานการจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานมันก็มีส่วนสำคัญนะครับ
ครับ
ก็คือว่าลักษณะของโต๊ะทำงานเนี่ยคือจัดเก้าอี้ที่มีพนักพิงเนี่ยเวลานั่งเนี่ยให้นั่งก้นเนี่ยชิดกับพนักพิงไว้พยายามให้มีหลังพิงบางทีเราทำงานคอมพิวเตอร์เพลินๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะไปนั่งหลังลอยใช่ไหมครับพอนั่งหลังลอยเสร็จก็จะมีอาการปวดหลังเนี่ยตรงบริเวณบั้นเอวเนี่ยได้
ใช่
อันนี้หนึ่งก็คือพยายามนั่งมีพนักพิงโดยเอาหลังชิดกับพนักพิงไว้นะครับ อันนี้หนึ่ง
ครับ
อันที่สองคือจอของคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาเรา จัดเรียงจอเนี่ยพยายามให้มันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าสายตานิดนึงนะครับเพราะบางทีจอสูงเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราต้องไปแหงนคอดูพอแหงนคอนานๆก็ทำให้มีการปวดเมื่อยเนี่ยได้นะครับ
ต่ำกว่านิดนึง อ๋อสัก10 องศาได้ไหมฮะ10 15 องศาประมาณนี้
ครับคือ ครับผมพยายามให้มันต่ำลงมานิดนึงคือเรามองต่ำเนี่ยจะสบายตามากกว่าที่มองสูงขึ้นไปนะครับ
อ๋อแต่ไม่ต้องต่ำติดพื้นไม่ต้องขั้นนั้นนะ
ทำให้ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ก็คือขนาดต่ำนิดนึงพอเหมาะนะครับผมให้มันอยู่ในระดับสายตานะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยคือเวลาเราทำงานเนี่ยประมาณสัก
เอาแต่พอเหมาะอะ ครับครับ
ครึ่ง45 นาทีหรือว่าชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะต้องลุกไปเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะอย่างว่าสังเกตไหมเวลาทำไอ้
ครับ อืม
work from home เนี่ยเวลาทำ conference หรือว่าไอ้ประชุมกันทางไกลนะฮะโดยใช้ Zoom หรือว่าใช้โปรแกรมต่างๆเนี่ยมันระยะเวลาที่ใช้ประชุมเนี่ยอาจจะนานกว่าตอนที่ทำงานอยู่ที่ทำงานด้วยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยต่างคนก็ต้องค่อยๆพูดทีละคนอะไรเงี้ยเลยอาจจะใช้เวลานานพอพูดนานๆปุ๊บเนี่ยก็ต้องไป ตาก็จ้องเพ่งที่จอคอมเนี่ยค่อนข้างเยอะก็อาจจะทำให้มีการปวดเมื่อยสายตาปวดเมื่อยหลังเนี่ยได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลุกเปลี่ยนอิริยาบถบ้างแล้วก็พักสายตาจากคอมบ้างเพราะว่าบางทีเราทำงานจากคอมนานๆเนี่ยคือถ้าเกิด work at home เนี่ยคือบางทีจะต้องทำ conference ตลอดประชุมตลอดเวลาเนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่ทำงานเราก็ไปประชุมเจอหน้ากันพบปะกันมันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าพออยู่บ้านปุ๊บเนี่ย
ฮะ ได้เปลี่ยนอิริยาบถ
ได้เปลี่ยนอิริยาบถบ้างแต่พออยู่บ้านเนี่ยนั่งกับจอตลอดเดี๋ยวประชุมกลุ่มนู้นเดี๋ยวประชุมกลุ่มนี้ตาก็ต้องเพ่งกับที่จอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา
ครับ
พอจอ เพ่งตลอดเวลามันก็ทำให้เกิดความเครียดได้นะครับของสายตาก็อาจจะทำให้มีการปวดต้นคอปวดศีรษะเนี่ยได้นะครับ
อืม ฮะ แล้วยิ่งถ้าอายุมากๆเนี่ยมันจะมีผลไหมครับคุณหมอ
คืออายุคือจริงๆเนี่ยเรื่องของอายุเนี่ยมันก็มีการเสื่อมตามวัยอยู่แล้วนะครับก็คือ
ครับ
ไม่ว่าจะคนหนุ่มคนแก่เนี่ยหรือว่าอายุมากอายุน้อยเนี่ยคือถ้าเกิดเรานั่งนานๆหรือว่าพฤติกรรมที่ไม่ถูกเนี่ยหรือว่าบางทีเรา work at home เนี่ย work from home เนี่ยก็คือนั่งกับพื้นไปเลยพอไปนั่งกับพื้นไปเลยเนี่ย มันก็ทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยรับน้ำหนักเพิ่มก็อาจจะทำให้มีการปวดหลังมากยิ่งขึ้น
อืม
บางครั้งเราทำงานที่บ้านเนี่ยครับมันสบายเนี่ยเราก็นอนบนเตียงแล้วก็นั่งประชุมหรือว่าจะนอนบนเตียงนั่งทำงานทีมงานไปก็ปวดหลังได้นะครับเพราะว่าการนอนเวลาเรานั่งนอนในท่าคว่ำเนี่ยแล้วก็นั่งพิมพ์งานดูงานทำ
ครับ
iPad ทำอะไรไปเนี่ยก็จะทำให้ไอ้กระดูกสันหลังเนี่ยรับน้ำหนักมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำงานที่บ้านเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือหนึ่งเนี่ยเวลานั่งเนี่ยให้นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง
อ่าครับ
อย่า ไม่ควรนั่งกับพื้น นะฮะแล้วก็ไม่ควรจะไปนอนคว่ำไปนั่งอ่านนอนอ่านเอกสารอะไรต่างๆเพราะว่าถ้าเกิดทำจะนั่งเนี่ยก็นั่งเก้าอี้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะแล้วก็
ครับ อืม
ให้สายตาไอ้จอคอมอยู่ในสายตาที่เหมาะสมรวมถึงระดับไฟนะฮะของไฟเนี่ยก็ควรจะมีแสงสว่างที่เพียงพอเหมาะนะครับ
ครับพูดง่ายคือว่าทำบรรยากาศเหมือนให้กับอยู่ในห้องทำงานจริงๆในที่ทำงาน
ใช่ใช่ครับผม
ทำนองนั้นอืมครับ
ครับผม
ครับซึ่งแต่ถ้าเกิดมันแหมนั่งนานๆขึ้นมาเกิดมีอาการขึ้นมาได้ทำไงฮะคุณหมอ
คือบางทีเราอาจจะลุกเปลี่ยนอิริยาบถแล้วก็ยืดเส้นยืดสายนะครับ
ครับ
การยืดเส้นยืดสายก็จะช่วยได้นะครับก็คือยืดแขนยืดไหล่นะครับแต่ไม่ต้องไปแกว่งไหล่นะครับเพราะบางทีอายุเยอะๆขึ้นเนี่ยเวลาแกว่งไหล่มากๆเนี่ย
ใช่ใช่
มันจะทำให้กระดูกไปเสียดสีกับเส้นเอ็นและทำให้เอ็นขาด
อันนี้เพิ่งเป็นประเด็นเนี่ย
แล้วก็ปวดไหล่มากขึ้นอีกนะฮะที่แกว่งไหล่
<laughs> ฮะฮะ
อะไรนะฮะแกว่งไหล่ลดพุงถ้าเกิดแกว่งเนี่ยแกว่งไปด้านหลังได้นี่ไม่มีปัญหาแต่ว่าอย่าไปแกว่งไปด้านหน้าเหมือนกับไอ้ยกมือแบบผู้แทนไม่ได้นะต้องแกว่งไปด้านหลังนะครับผม
ครับ อ๋อ ครับอันนี้คือกรณีของผู้ที่มีอายุมากหน่อย
ใช่ครับครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น
คือถ้าเกิดแกว่งไหล่เนี่ยขยับไหล่แกว่งไปด้านหลังจะดีกว่านะครับ
ครับครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนอายุน้อยอยู่ก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวเพิ่มน้อยน้อยลงหน่อยก็ได้ไม่ใช่ไหมฮะไม่เป็นไร
ครับแต่จริงๆก็ไม่ควรจะแกว่งไปด้านหน้าสูงๆมากๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยไอ้ตัวกระดูกมันงุ้มมาแล้วเวลาแกว่งไปเยอะๆเนี่ยมันจะไปเสียดสีทำให้อาจจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นได้
ครับ โอ้อันนี้ไม่ควรเลยนะครับเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
ไม่ควร
นะฮะครับแล้ว
ครับแล้วก็อีกอย่างคือการออกกำลังกายนะฮะการออกกำลังกายโดยการยืดเส้นยืดสายต่างๆบางทีก็จะมีในทีวีมีใน YouTube ในการที่จะยืดเส้นต่างๆทำท่าต่างๆเนี่ยทำได้นะฮะแต่ว่าเวลาท่านอายุมากขึ้นเนี่ยเวลาถ้าบางทีเราดูทีวีใช่ไหมครับเอายืดสุดๆก้มเยอะๆแอนหลังเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ไปทำตามเขาบางทีอาจจะทำให้มีอาการเจ็บได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไอ้บริหารตามร่างกายต่างๆตามใน
ครับ
YouTube ตามใน Google หรือว่าตามอะไรต่างๆเนี่ยเวลาทำเนี่ยถ้าเกิดเริ่มเจ็บก็ควรจะหยุดละไม่ควรจะทำต่อ
ครับ ครับมันจะมีสัญญาณเตือนก่อนไหมครับคุณหมอ
ครับอาการเจ็บครับอาการปวดอาการเจ็บเลยใช่บางทีเรา
อาการเจ็บ
เอาง่ายยกตัวอย่างเช่นเหมือนนั่งไงบอกว่าเอายืดเอาไปเอามือไปจับปลายเท้าให้สุดๆเนี่ยเราก็เอาให้ได้แต่มันก็เจ็บไงบางทีเจ็บแต่
พอมันฝืนใช่ไหม
อาจจะต้องผ่อนคลายนิดนึงครับ
ครับหรืออย่างบางทีอย่างผมเนี่ยมีปัญหาอย่างเวลานั่งไปแป๊บๆหนึ่งมันจะเริ่มหลังมันจะเริ่มโก่งลงโก่งลง
คือเงี้ยเวลานั่งเนี่ย
<laughs> แต่ต้องพยายามดึงตลอดเวลา
เอาก้นชิดผนังด้านหลังเลยนะฮะ
<laughs> ชิดนะชิดชิดใช่ครับชิดเลย
แล้วก็ดึงเก้าอี้เนี่ย ชิดกับโต๊ะไปเลย ล็อกไปเลย มันพอแบบนี้ท่านี้ปุ๊บมันจะไม่ทำให้เราก้มแล้ว
อ๋อแต่มันต้องขยับไมค์มามันจะไม่ถึงไงฮะปัญหามันอยู่ <laughs> มีเดี๋ยวจะลองพยายามทำให้ได้ดูแต่นี่ว่าถ้าเก้าอี้มันเอนเกินไปเนี่ยเอาหมอนหนุนได้ไหมครับคุณหมอ
อ๋อ เอาหมอนหนุนเลยฮะเพราะว่าบางที
ได้นะครับ
ได้ครับบางทีไอ้เก้าอี้ที่แบบลึกๆมากๆนะฮะนั่งลำบากเนี่ยก็อาจจะต้องใช้หมอนเนี่ยหนุนไว้นะฮะ
ครับ อ๋อเพื่อยังไงเพื่อดันให้กระดูกเราเนี่ยพยายามให้มันตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้ใช่ไหมฮะ
ใช่คือเงี้ยมันอย่างท่านั่งเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมา
ครับ
ท่านั่งธรรมดาท่านั่งปกติเนี่ยนั่งเก้าอี้กลมๆเนี่ยนั่งเก้าอี้ร้านข้าวต้มที่ลอยๆเนี่ย
สตูอย่างเงี้ย ฮะ
ฮะ เวลานั่งเก้าอี้แบบสตูเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะลงกลางหลังเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เยอะมากกว่าท่ายืนอีกนะฮะ
เลยครับ
ถ้าเกิดยืนเนี่ยน้ำหนักที่ลงตรงกระดูกสันหลังลงข้อ
มันลงขา
L4-5 เนี่ยมันจะลงท่านั่งไอ้นั่งเก้าอี้แบบนั่งเก้าอี้สตูเนี่ยจะเยอะลงหลังเนี่ยมากกว่าที่ท่ายืน
ครับ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งแล้วก็ มีพนักพิงด้านหลังไว้หรือนั่งก้นลึกๆเนี่ยจะลดแรงทำต่อกระดูกสันหลัง
อ๋อจริงๆมันก็รู้สึกได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าลองนั่งขอบเก้าอี้ดูจะรู้สึกว่ามัน ใช้พลังงานมากขึ้น
แป๊บเดียวก็จะปวดหลัง
ใช่ไหมฮะอืมครับเพราะฉะนั้นนั่งพยายามให้ชิดขอบไว้แล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขา จำเป็นไหมฮะต้อง ถ้าใช้พื้นช่วยได้เนี่ย มันจะจำเป็นไหมฮะ
ก็ไอ้พื้นธรรมดาก็ได้แต่ว่า
อย่านั่งลอยอย่านั่งลอย
ก็ อย่านั่งลอยขานะครับ <laughs> พยายามชิด
พยายามชิดไว้
เอาเท้ามีที่พนักวางเท้าไว้ด้วยก็จะดีครับผม
อ๋อครับครับอย่าไปลอยถ้าลอยมันจะเป็นยังไงฮะคุณหมอ
คือบางทีถ้าเกิดลอยมากๆเนี่ยน้ำหนักมันจะลงตรงขาเนี่ยเยอะแล้วมันก็จะ
อ๋อ
ทำให้เกิดเนี่ยได้ครับ
เหมือนกันมันก็จะทำให้ปวดทั้งขาทั้งตัวเลยทีนี้ไปใหญ่เลย
ครับใช่ครับคือบางทีเรานั่งเนี่ยลองคือแต่จริงๆจะนั่งท่าไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
บางทีเรานั่งเกินไป นั่งนานเกินไปเหมือนกันนั่งรถจนทางไกลใช่ไหมฮะ
ใช่
พอนั่งเสร็จปุ๊บ2 ชั่วโมงลุกมาโอ้โหมันปวดเมื่อยไปหมดเลยจริงๆเนี่ยบางทีนั่งสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยลงมายืดเส้นยืดสายก็นั่งต่อก็โอเครู้สึกสบายขึ้นครับผม
มันเมื่อยมันเมื่อย ครับ
มันก็จะเหมือนกับการทำงานเพราะว่ายิ่งเราทำงานเยอะๆเนี่ยยิ่ง
อ๋อ
work from home หรือว่าต่างๆเนี่ยยิ่งทำให้เครียดนะครับบางทีเพราะอยู่คนเดียวนะฮะพอไปทำงานเครียดๆก็หันหน้าคุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างแต่นี่อยู่บ้านอยู่คนเดียวไม่รู้ทำอะไรพอทำไอ้จอเสร็จปุ๊บก็หันมาเล่นมือถือพอมือถือเจอข่าวเครียดๆโควิดเข้าไปอีกอ้าวกลับมานั่งทำงานเครียดเข้าไปใหญ่
ครับ อ้าว ไม่รู้จะทำยังไงถูกทำตัวไม่ถูกอย่างนี้เหนื่อย
จริงๆเนี่ยคือตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของไอ้สภาพจิตใจด้วยนะครับคือเราต้องมองทุกอย่างเป็นเรื่องของเรื่องบวกด้วยเรื่อง
ครับ
positive thinking หรือว่า positive mindset เนี่ยพอมองทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของบวกปุ๊บเนี่ยถึงแม้จะมีวิกฤตอะไรต่างๆเข้ามาถ้าเกิดเราคิดว่าโอเควิกฤตต่างๆนี้เข้ามามันก็ทำให้เราสามารถจะปรับตัวได้ไวขึ้นนะแล้วก็อาจจะอยู่บ้านเนี่ยอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่า
คืออาจจะมีมุมมองเชิงบวกด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องอาการปวดต่างๆของกล้ามเนื้อกระดูกหรือว่าสันหลังต่างๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเช่นอาการของปวดต้นคอเนี่ย
ครับ
คนที่มีอาการเครียดมากๆเนี่ยก็อาจจะมีปวดต้นคอมีปวดร้าวขึ้นขมับปวดขึ้นออกเบ้าตาอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยมันเกิดจากหนึ่งมันมีการเสื่อมของกระดูกคออยู่ละ
ครับ
แล้วก็มีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้ออยู่ละแต่พอเรามีอาการเครียดเข้ามาเนี่ยมันจะไปกระตุ้นทำให้อาการเนี่ยมันเหมือนกับมีมากขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อมันมีส่วนสัมพันธ์กันเหรอฮะอ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
มีโอ้เขาเรียกว่าเป็นไซโคมอเตอร์
โอ
ก็คือว่ามีเรื่องของจิตใจเนี่ยก็จะแสดงออกเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยที่แบบทำงานแล้วเครียดมากๆก็จะปวดคอปวดหลังปวดสะบักเหมือนที่เขาเรียกว่าเป็นไอออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายนะครับอันนี้ก็คือมันเกิดจากการทำงานที่ไม่ถูกท่าด้วยพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมด้วยบวกกับเรื่องของความเครียดเนี่ยเข้าไปด้วยนะฮะ
้ อ่าครับครับ อืมครับ เพราะฉะนั้นถ้า ทำงานที่บ้านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมีเวลาควรจะออกกำลังกายเพื่อชดเชยสิ่งนี้ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับควรคืออย่างน้อยเนี่ยกระโดดเชือกก็ได้นะถ้าอยู่บ้านกระโดดเชือกเล่นก็ได้นะครับหรือว่ายืดเส้นยืดสายถ้าเกิดที่บ้านมีบริเวณหน่อยก็อาจจะออกไปวิ่งนอกบ้านเพื่อสูดอากาศ
ครับ
ให้ปลอดโปร่งสักนิดหนึ่งได้นะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็จะการออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยได้นะคือออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่ง15
วิ่งวิ่ง
นาทีเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ร่างกายมันสดชื่นขึ้นเพราะบางครั้งเนี่ยเราเครียดมากๆปวดหัวทำนู่นทำนี่เสร็จออกไปวิ่งได้เหงื่อสักแป๊บอาบน้ำมันจะสดชื่นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาละเราสร้างกล้ามเนื้อเราด้วยการออกกำลังกายการวิ่งการเดินเร็วๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็อาจจะมีอาหารเสริม ซึ่งขออนุญาตไม่โฆษณานะคุณหมอมันจะช่วยทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราเนี่ยช่วยประคองกระดูกอะไรพวกนี้ได้ไหมฮะ
เอาตรงๆเลยนะ
ครับ
อาหารดีที่สุดคืออาหารห้าหมู่นะอาหารเสริมเนี่ยคืออาหารห้าหมู่เนี่ยคือกินให้ครบห้าหมู่เนี่ยพอแล้วแต่ถ้าเกิดอายุเยอะก็หลีกเลี่ยงเรื่องแป้งเรื่องของขาวๆนะขาวๆนี่เช่น
ห้าหมู่ห้าหมู่ ครับพอแล้ว เช่น
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าหรือว่าน้ำตาลเนี่ยไม่ควรกินเยอะเพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้เกิดไอแคลอรี่เยอะแล้วอ้วนนะฮะแต่ว่าจริงๆอาหารเสริมเอาตรงไปตรงมาเลยนะไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ แม่ทานได้นะ ครับ ไม่ช่วยเลยอืม
นะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยช่วยให้ คนทำรวยขึ้นแค่นั้นเอง
ครับแต่
คือนี้อาหารเสริมเนี่ยที่เราคุยกันเยอะๆอันนี้หนึ่งก็ยกตัวอย่างเช่นพวกคอลลาเจนหรือว่าอะไรทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่พอเรากินเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยพอกินเข้าไปมันก็ไม่ได้ดูดซึมนะเพราะว่ามันโดนเอนไซม์ในกระเพาะ
เออ
ก็ขับออกไปหมดละเพราะว่าจริงๆมันไม่มีหลักฐานทางการแพทย์เนาะ
อ้าว ครับ
ที่ไปวิจัยในคนละก็ช่วยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อาหารเสริมเนี่ยก็คือเป็นมันเหมือนกับเป็นไอสินค้าของการบริโภคทั่วของผู้บริโภคทั่วไปนะฮะ
ครับ ครับ
มันก็ไม่ได้มีการรับรองทางการแพทย์จริงจังนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลาที่จะไปซื้ออะไรกินกันเยอะครับ
อืม อย่าไปซีเรียส
เพราะว่าได้ยิน อย่าไปซีเรียสเลยถ้ายิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะผมว่าเก็บเงินไว้ดีๆนะ
ครับเอาอย่างนี้ถ้าเกิดผมสมมติว่าเอาละผมเป็นคนที่ชอบเล่นเล่น
จะดีกว่า
weight training อะไรพวกนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเอาละเราไม่ซีเรียสไม่ต้องกินเวย์โปรตีนไม่อะไรเอาแค่ไข่เพื่อเสริมโปรตีนเข้าไปสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะโอเคใช่ไหมคุณหมอได้ใช่ไหมอืม
ได้ โอเคเลยครับและยิ่งบางทีไออาหารโปรตีนกินมากๆเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อเรื่องของคอเลสเตอรอลเรื่องของตับไออาหารเสริมบางทีเราไม่รู้นะกินไปเยอะว่ามีสารส่วนผสมอะไรมากมันทำให้ตับทำงานหนักขึ้นทำให้เกิดตับอักเสบขึ้นมาอีกนะฮะก็เจอเคสแบบนี้ได้เหมือนกัน
ฮะ อ้าว เลยครับอ๋อ ครับเห็นเขาใส่กันทีหนึ่งโอ้โหไม่เป็นร้อยเป็นร้อยกรัมมั้ง <laughs> ผสมน้ำกินกัน
คือบางทีมันต้
ต้องดูสัดส่วนด้วยอืม
องระวังนิดนึงนะเพราะ ว่าบางคนเนี่ยเราไม่รู้ว่าสภาพของตับแต่ละคนเป็นไงนะเพราะว่าอาหารพวกนี้เข้าไปมันก็ต้องไปถูกทำลายที่ตับกับไตนะฮะ
ครับ ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าบางทีเราก็ไม่รู้กินไปกินไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย
ครับ
ตับเกิดอยู่ดีตับอักเสบขึ้นมาอีก
อ่าครับ
มีปัญหาไปตรวจอีกนะฮะครับ
ยุ่งอีกเพราะฉะนั้นถ้าใครจำเป็นต้องออกกำลังกายตอนเย็นโดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะฮะคุณหมอเวลาจะเดินเร็วๆจะวิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณหมอมีคำแนะนำไหมฮะในช่วงโควิดกำลังระบาดอยู่ตอนนี้
คือตอนนี้ หนึ่งก็คือ social distance ก็คือ physical distance คืออยู่ห่างกันดีที่สุด
ห่างสักนิดนึง
ไม่นิดนะคือวันก่อนดูงานวิจัย
<laughs> เยอะเลย เป็นไงบ้าง
อยู่เขาบอกว่าไอ้ถ้าเกิดเราไปวิ่งหรือว่าเนี่ยมันมีเหงื่อมีไออะไรออกมาเยอะเนี่ย
ครับ อ๋อใช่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 
ที่ได้6 เมตรยิ่งต้องห่างเนี่ยคือความหมายผมเนี่ยคือถ้าเกิดคุณอยู่หมู่บ้านที่ไม่มีใครเลยเนี่ยอันนี้ออกไปวิ่งอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดอยู่คอนโดอะไรเงี้ยคนเดินขวักไขว่นี่ไม่ควรจะออกไปเลยนะก็คือออกในห้องนั่นแหละนะฮะ
ยิ่งห่างยิ่งดี อ่าครับ ครับอย่างนั้นดีกว่าปลอดภัยกว่า
เพราะว่าอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฟิตเนสเนี่ยที่เขาต้องไปปิดไงเพราะว่า
ใช่
บางทีเราวิ่งเหงื่อออกเยอะหายใจแรงทุกอย่างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ เกิดการติดต่อกันได้นะฮะ
ครับ ครับก็โดนประการแรกนั่นแหละแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันมีปัญหาจริงๆนะครับเพราะว่าสารคัดหลั่งมันในร่างกายเรามีเยอะอ่ะคุณหมอมีอะไรจะฝากไหมครับสำหรับคนที่อาจจะ เริ่มรู้สึก เอ๊ะมันชักจะปวดชักจะอะไรพวกนี้
ช่วงนี้ก็หนึ่งทำงานหนึ่งคือผมเน้นเลยนะเรื่องของสภาพจิตใจนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ผมเข้าใจนะทุกคนเนี่ยเครียดอยู่บ้านไม่เข้าเงินหายแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไงคือวันนี้ทำจิตใจให้สบายก่อนนะครับแล้วมองทุกอย่างเป็นโอกาสนะครับอันนี้หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของสุขภาพเนี่ยคือทำงานเนี่ยทำเสร็จแล้วก็พยายามผ่อนคลายโดยการ
อ่า อ่าครับ
บิดลุกเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือกินอาหารให้ครบ5หมู่แต่ช่วงนี้ต้องระวังนะโควิดเนี่ยลุกนั่งกับลุกกินเนี่ยสองลุกเนี่ยนะฮะ
ครับ ลุกนั่งลุกกิน
ก็ต้องระวังนิดนึง <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็พยายามที่ จะควบคุมอาหารให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะฮะแล้วก็อันที่สี่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็พยายามอยู่ในห้องก็ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายหรือว่าอาจจะกระโดดเชือกหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะช่วยได้นะฮะให้ผ่อนคลายและสุดท้ายสุดเนี่ยช่วงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านอาจจะต้องมีเวลาว่างเยอะๆเนี่ยก็อาจจะอ่านหนังสือหาความรู้เนี่ยเพื่อพัฒนาตนเองเพื่อเตรียมรับกับ
ครับ อืม ครับ
New Normal นะครับสังคมแบบใหม่ที่เกิดขึ้นใน
เดี๋ยวได้เห็นแน่ ครับ
ครับผม
ได้ครับเอาละครับรบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตย์ ลีรพันธ์นะครับ ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์กระดูกและข้อในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ให้คำแนะนำมาตรงนี้ว่าถ้าเราเริ่มปวดเริ่มอะไรก็แล้วแต่ควรจะ ดูแลตัวเองยังไงดีนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับอาการปวดเหล่านี้ผมไปเฉลยคำถามครับวันนี้เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ถือบัตรเครดิต และสินเชื่อบัตรเงินสดนะครับโดยให้ชำระขั้นต่ำร้อยละ5และร้อยละ3สามารถเข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรนะครับคำตอบคือวันที่31ธันวาคม2563นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ